อรุณสวัสดิ์ค่ะ เช้านี้เราก็มาที่ห้องอาหารกัน เมื่อคืนนอนหลับสบายไหมคะ
สบายมากเลย
สบายมากเลยเหรอคะ เรียกไม่อยากตื่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เช้านี้หม่ำอะไรบ้างคะเนี่ย
ออมเล็ตแพนเค้กและใช่ค่ะ
มิวแน่นอน มิวติดปากอยู่เลย
น้ำส้มโยเกิร์ตแล้วก็
ซีเรียลใช่ไหมคะคอนเฟลกค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราไปทำกิจกรรมอะไรกันคะ
เราจะไปทำกิจกรรมแต่งหน้าคัพเค้กกันค่ะ
อ๋อแต่งหน้าคัพเค้กนะคะ ที่ด้านนอกนะคะ ป่านนี้เพื่อนไปคอยแล้วมั้ง
ใช่
เอารีบทานให้เสร็จนะคะ
ค่ะ
แต่งหน้าคัพเค้กค่ะ อ้าว พี่ใจเริ่มไปแล้วนะคะ เกสทำสีอะไรคะ สีเหลืองค่ะ ที่โรงแรมเขาจะมีตารางบอกไว้นะว่าตอนเช้าตอนกลางวันมีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้าง เราก็เลือกได้ตามเวลาที่เราสะดวกเลย แต่ตอนนี้ห้องคิดคลับยังไม่เปิด มีกิจกรรมแต่ที่ข้างนอกอย่างเดียว เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเราไปเตรียมตัวไปดำน้ำกัน ทำกันอย่างตั้งใจมากเลย ขนมเค้กชิ้นนี้ต้องอร่อยแน่ๆ
แม็กใส่เบอร์
เรียบร้อย 37 ค่ะ ขอบคุณค่ะ พร้อมหรือยังคะที่เราจะไปดำน้ำกัน ตอนนี้นั่งรถนะคะ ไปลงเรืออีกทีหนึ่งค่ะ นี่เรือนะคะ หลังคาสีฟ้านะคะที่เราจะไป มาตอนนี้มาถ่ายรูปกับพ่อก่อน เย้ ขึ้นเรือมาแล้ว ลมเย็นดีจัง
ด้านหลังเนี่ยครับ เสียค่าเข้า ที่ทำการอุทยานแห่งชาติ เกาะแสมสารคนละ50ดำน้ำ
วันนี้อากาศดีท้องฟ้าแจ่มใสเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรานั่งเรือแล้วเราก็จะไปที่ชายหาดกัน ที่เขาจะสอนให้เราใช้อุปกรณ์ก่อนนะ แล้วไปดูกันนะว่าวันนี้เราจะได้เห็นปลาอะไรกันบ้าง ปลาจะเยอะหรือเปล่า
ตอนนี้ก็มาถึงเกาะจวงแล้วนะครับ ตรงนี้ทำอะไรนะครับ
เดี๋ยวจะมาสอนวิธีใช้พวกอุปกรณ์นะครับดำน้ำตื้นก่อนง่ายๆเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกับปลาน้ำตื้นให้
อ๋อ สอนวิธีทำน้ำตื้นนะครับ
พวกประกับลายเสืออะไรประมาณนี้
ครับ นี่ครับ น้ำใส ใสเลย มีเรืออยู่ประมาณ 6-7 ลำ Are you ready? Are you ready?
ว้าว มาดำน้ำตรงเกาะแสมสารค่ะ ตอนนี้แบบใกล้ ชายหาดมากเลยอะค่ะ แต่ก็มีปลาแล้วนะคะ ไหนชี้ปลาชี้ปลาอยู่ไหน เจ๊เสียกันแล้วค่ะ มันมาจุ๊บจุ๊บที่นิ้วหนูไงอุ้ยมากันเต็มเลย ไปอีกที่หนึ่งต่อนะทุกคน ตรงเมื่อกี้ไม่ค่อยเห็นปลาเท่าไหร่เนาะ ที่ชายหาดเห็นปลาเยอะกว่าอีก
กลับเข้าฝั่งแล้วนะครับ 3 ชั่วโมง ถึงท่าเรือแล้วครับ
ใครชอบบรรยากาศแบบนี้ลองมาพักกันดูนะ ตอนเย็นมีปิ้งบาร์บีคิว หมูกระทะริมทะเลด้วย หรืออยากมาดำน้ำก็จองมากันได้เลย ทริปดำน้ำ1วัน by เจ๊อ้อยค่ะ ทริปหน้าจะไปเที่ยวไหนกันต่อติดตามกันนะ บ๊ายบาย